ผู้ที่ติดตามชม เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่สบาย by biggy วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันต่อจากคลิปที่แล้วปลายคลิปที่เราคุยกันไว้ว่า ภาษีในกรณีที่เรามีตึกให้เช่าสักหนึ่งห้อง เราต้องเสียภาษีอะไรบ้าง ก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของกรมสรรพากร มาตรา สี่สิบวงเล็บห้า รายได้จากค่าเช่า กับภาษีโรงเรือนและที่ดิน ต้องชำระให้กับท้องถิ่นเทศบาลอบต.นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าปลายคลิปที่แล้วเราคุยกันไว้ว่า เอ๊ะ รายได้ก้อนเดียวเนี่ย ทำไมเราต้องเสียภาษีทั้งสองที่ มันเป็นการเสียภาษีซ้ำซ้อนไหม ถ้าเราในฐานะที่เป็นบุคคลธรรมดา มีรายได้นิดหน่อย เราก็จะคิดว่าค่อนข้างจะเยอะและไม่ค่อยจะถูกใจเราสักเท่าไหร่ เราก็เลยทิ้งท้ายคลิปไว้ว่า ภาษีสองอย่างเนี้ยมันไปทางไหนบ้าง เริ่มแรกอันดับแรกภาษีที่กรมสรรพากรจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มันก็จะไปที่กรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางก็จะไปจัดสรรปันส่วนให้กับกระทรวงทบวงกรมที่มีโครงการต่างๆ เอาไปพัฒนาประเทศ เอาไปสร้างสาธารณูปโภคให้ประชาชน เคสที่สองก็คือกรณีของภาษีโรงเรือนและที่ดิน อันเนี้ยจะไปที่ท้องถิ่นนั้นๆ ท้องถิ่นก็จะเอาไปพัฒนาท้องถิ่น เอาไปทำโครงการกิจกรรมต่างๆ ในท้องถิ่นของเขาเองนะคะ ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าภาษีที่สองทางเนี่ยเก็บทั้งกรมสรรพากรเก็บทั้งท้องถิ่นเก็บมันไปยังไง มันไปคนละกระเป๋าไปคนละกล่องนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะมีท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ไม่ทราบว่าเพื่อนๆอ่านเห็นไหมคะ น่าจะเห็นเนาะ เขาก็บอกว่า เอ่อ มีอาคารพาณิชย์ให้เช่าเดือนละ หกพัน บาท เก็บภาษีปีละ เก้าพัน เอ่อ เขาก็เหมือนกับว่าลักษณะภาษีแพง ภาษีโรงเรือนและที่ดินเนี่ยแพง อย่างที่คุยกันไว้คลิปที่แล้วไงคะ แพงจริงๆค่ะ ต้องยอมรับนะคะ เราจะมาให้เขาเห็นกันว่าจากภาษีโรงเรือนและที่ดินที่คิดแบบเดิมเนี่ย กับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่คิดแบบใหม่เนี่ย ตัวภาษีมันจะต่างกันไหม มากน้อยกว่ากันขนาดไหน และเมื่อนำภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมาใช้เนี่ย เจ้าของตึกอาคารพาณิชย์ท่านเนี้ยจะได้ประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้ชัดๆเลยให้เห็นกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวดูนะคะ ถ้าเปลี่ยนจากการเสียภาษีโรงเรือนมาเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเขาจะเสียภาษีเท่าไหร่นะคะ จาก เก้าพัน ตรงนี้จะกลายเป็นภาษีกี่บาทนะคะ อันดับแรกจะแสดงให้เห็นก่อนเลยว่าค่าเช่าเดือนละ หกพัน ต่อเดือน เพราะฉะนั้นจะเป็นค่าเช่า หกพัน คูณ สิบสอง เดือน เท่ากับ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อปี ภาษีอัตราเท่าไหร่นะคะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าเช่า ก็คือของ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ หกพัน คูณด้วย สิบสอง เดือนในปีปฏิทินเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน คูณด้วยอัตราภาษี สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ ภาษี เก้าพัน บาท ภาษี เก้าพัน บาท ต่อปี ตรงตามที่เขาคอมเมนต์มานะคะ ต่อมาทีนี้เรามาดู อันนี้คือภาษีโรงเรือน และที่ดิน ต่อมาพอดูภาษีตัวใหม่นะคะ คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย มันก็จะมีวิธีคิดง่ายๆ ก็คือเอาราคาของที่ดินบวกราคาของสิ่งปลูกสร้าง สิ่งปลูกสร้างนี่เขาหักในส่วนของค่าเสื่อมราคาให้ด้วยนะคะ พอหักค่าเสื่อมราคาแล้วเหลือเท่าไหร่ไปบวกกับราคาประเมินของที่ดิน อันนี้คือคิดจากบัญชีของกรมธนารักษ์ตามที่กรมธนารักษ์ประเมินเลยนะคะ มันก็คือราคาเดียวกับที่เวลาเราไปทำนิติกรรมที่ดินที่สำนักงานที่ดิน เขาก็จะใช้ราคาประเมินนี้แหละค่ะ เป็นราคาประเมินนะคะ อันนี้นะคะคือแบบพดสเจ็ดประมาณประมาณไปหาโหลดมาจาก Google นะคะ แบบพดสเจ็ดคืออะไร มันก็จะมีส่วนของราคาประเมินที่ดิน ส่วนของราคาประเมินทุนทรัพย์สิ่งปลูกสร้าง ส่วนของการรวมมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีการหักค่าเสื่อมราคาตามอายุปีของสิ่งปลูกสร้าง พอรวมได้ราคาประเมินแล้วจะมีอัตราบรรเทาในกรณีที่สมมุติว่าคุณเป็นบุคคลผู้เคยเสียภาษีอยู่เดิม ไม่ว่าจะเป็นภาษีโรงเรือนและที่ดินหรือภาษีบำรุงท้องที่หรือภาษีดอกหญ้านะคะ คุณจะได้รับการบรรเทา มันจะมีข้อบรรเทาอยู่ สี่ ปี ปีที่หนึ่งเขาก็จะเอาจำนวนภาษีที่ต้องชำระ อัตราบรรเทาปีที่หนึ่งจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภาษีที่ชำระไว้เดิมเอามาแสดงรายการไว้ แล้วเขาก็จะคิดส่วนต่าง สมมุติว่าภาษีที่ต้องชำระปีนี้หนึ่งร้อยบาท หักภาษีที่ชำระไว้เดิม สิบ บาท ส่วนต่างของภาษีที่ต้องชำระคือ เก้าสิบ บาท เก้าสิบ บาทเขาก็จะมาคิดอัตราบรรเทาคิดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีแรก ได้เท่าไหร่ เอามาบวกด้วยจำนวนภาษีที่คิดไว้เดิมคือ สิบ บาท นั่นคือภาษีที่ต้องชำระของปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม นะคะ เราต้องเขียนให้เห็นภาพ เราถึงจะรู้ว่าที่ดินแปลงเนี้ย อาคารพาณิชย์ห้องเนี้ยที่เขาเอามาประมาณเนี่ย ภาษีมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยอาคารพาณิชย์เรามาสมมติกันคือด้วยความที่เขาไม่ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดจริงๆมา เราก็จะไม่ทราบ เราลองมาประมาณ อาคารพาณิชย์หนึ่งห้อง หนึ่งห้อง ปกติอาคารพาณิชย์หน้ากว้างสี่เมตร คูณด้วยสิบสองเมตร อันนี้เป็นอาคารพาณิชย์เราสมมติว่าสามชั้น มันก็จะได้พื้นที่ของสิ่งปลูกสร้าง พื้นที่สิ่งปลูกสร้าง ก็คือพื้นที่ของอาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะ สี่เมตร คูณด้วยสิบสองเมตร คูณด้วยสามชั้น อ่า พื้นที่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร เราสมมติว่าอาคารพาณิชย์เนี้ย สร้างมาแล้วมีอายุ ยี่สิบ ปี เราก็จะมาดูจากอะไรคะ เราจะมาดูจากค่าเสื่อม ตารางค่าเสื่อมของสิ่งปลูกสร้างนะคะ กรมธนารักษ์เป็นผู้กำหนดไว้เช่นกัน เห็นไหมคะ ยี่สิบ ปี ค่าเสื่อม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอันนี้เป็นประเภทตึก เห็นไหมคะ ประเภทตึก ยี่สิบ ปี หักค่าเสื่อม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมคะ อ่า หักค่าเสื่อม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะมีอีกตารางหนึ่งที่เป็นตารางกำหนดราคา ประเมินของสิ่งปลูกสร้าง ตารางกำหนดราคา สิ่งปลูกสร้างอันเนี้ยเราไปหาได้จากเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์นะคะ นี่ก็ไปหามาจากกรมเว็บไซต์กรมธนารักษ์เหมือนกัน ของเขาจะเป็นประเภทตึกแถว นี่ รหัส สี่ร้อย ประเภทตึกแถว ราคาประเมินต่อตารางเมตร เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่า ราคาประเมิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ต่อตารางเมตรนะคะ สิ่งปลูกสร้างห้องนี้ มีราคาประเมินเท่าไหร่ เราต้องหาตัวนี้ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นราคาประเมินก็คือ เนื้อพื้นที่ของสิ่งปลูกสร้างคูณด้วยราคาต่อตารางเมตร พื้นที่สิ่งปลูกสร้างคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณด้วยราคาต่อตารางเมตรคือ เจ็ดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นราคาสิ่งปลูกสร้างห้องนี้คือ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นนะคะ หักค่าเสื่อม ค่าเสื่อมอายุตึก ยี่สิบ ปี ค่าเสื่อม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คูณด้วย สามสิบ เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็หักออกด้วย สามแสนสองหมื่นสี่พัน ลบออกจาก หนึ่งล้านแปดหมื่น ก็จะอยู่ราคาประเมินอยู่ที่ อันนี้คือราคาประเมินของตึกนะคะ ให้นำราคาประเมินของที่ดินมาบวก ราคาประเมินของที่ดินเราจะดูได้จากอะไรคะ นี่มันจะมี Google Google ช่วยเราได้ค่ะ ราคาประเมินที่ดิน ค้นหาราคาประเมินที่ดินจากเลขโฉนด นี่ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ เราเข้าไปดูได้ เขาช่วยเราได้ นะคะ สมมุติ อันนี้เรา สมมุติเอาอาจจังหวัดชลบุรี เลขที่โฉนด สมมติว่าเลขโฉนดเขาเลขนี้นะคะ ค้นหาเลย นี่ บัญชีของกรมธนารักษ์ก็จะให้ราคามาเลย เพื่อนๆมองเห็นนะคะ อ่า อยู่ตำบลห้วยกะปิ อ่ะดูซิ ราคาประเมิน โฉนดเลขที่นี้ อ่า สมมติว่า สี่พันห้าร้อย บาท นี่ สี่พันห้าร้อย บาท ต่อตารางวา เห็นไหมคะ ราคาประเมิน ก็ ราคาที่ดิน ก็จะเท่ากับ ราคาต่อตารางวาคือ สี่พันห้าร้อย อาคารพาณิชย์ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเขามีขนาดประมาณนี้มันก็น่าจะไม่เกิน ยี่สิบ ยี่สิบสอง ตารางวา เดี๋ยวเราเราลองมาคำนวณกลับกันดูซิ ถ้าอาคารนะคะ สี่คูณสิบสอง เท่ากับ สี่สิบแปด ตารางเมตร หารด้วยสี่ให้มันเป็นตารางวาเท่ากับ สิบสอง ตารางวา มีพื้นที่หน้าหลัง อ่ะ เราตีซะว่าอาคารพาณิชย์ห้องเนี้ย ยี่สิบ ตารางวา แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบ จะมีราคาเท่ากับ ยี่สิบ ตารางวาคูณด้วยตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาท อันนี้ในส่วนของ ราคาประเมินที่ดินนะคะ เก้าหมื่น อันนี้สมมุตินะคะ ตึกอาคารพาณิชย์อยู่ริมถนนมันก็ไม่น่ามีราคาแค่นี้หรอก แต่อันนี้เราสมมติให้เห็นเป็นตัวเลขเฉยๆนะคะ เราก็เอามาบวกด้วย ราคาประเมินของตึก ที่หักค่าเสื่อมแล้ว เห็นไหมคะ บวกด้วย เจ็ด แสนห้าหมื่นหกพัน บวกด้วย เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน เพราะฉะนั้น อาคารพาณิชย์ห้องเนี้ย เนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวา เป็นอาคารพาณิชย์ สามชั้น ปลูกมา ยี่สิบ ปี จะมีราคาประเมินของที่ดินบวกด้วยราคาประเมินของสิ่งปลูกสร้างเท่ากับ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน อัตราภาษีล่ะคะ อัตราภาษีจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูตารางอัตราภาษีกันนะคะ อันนี้คืออัตรา จัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ไปหามาจากเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เห็นไหมคะ ในเคสของอาคารพาณิชย์ห้องนี้ที่ให้เช่าเนี่ยมันจะไปตกอยู่อัตราภาษีไหน อัตราภาษีมันจะมี สี่กรณี กรณีที่หนึ่งคือเกษตรกรรม กรณีที่สองคือบ้านพักอาศัย กรณีที่สามคือ อื่นๆ กรณีที่สี่คือที่รกร้างว่างเปล่า ของอาคารพาณิชย์ที่ให้เช่าจะอยู่ที่กรณีอื่นๆ กรณีอื่นๆเพดานก็คือ อัตราภาษีจัดเก็บ มูลค่า ศูนย์ถึงห้าสิบล้านบาท อัตราภาษีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างนี้ในกรณีนี้ รวมมูลค่าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้วอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน เพราะฉะนั้น อาคารพาณิชย์ห้องนี้จะมี มูลค่า อยู่ใน เรทที่หนึ่ง เรทที่หนึ่งก็คือ ศูนย์ถึงห้าสิบ ล้านบาท ก็คือภาษีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ราคาประเมินของที่ดินบวกสิ่งปลูกสร้างได้ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน คูณด้วย ศูนย์จุดสาม เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เห็นไหมคะ ภาษีจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บาทต่อปี นี่คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แต่อันนี้แค่เป็นกรณียกตัวอย่างนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าที่ดินแปลงนี้ราคาประเมินมากน้อยแค่ไหน ที่ดินอยู่ทำเลตรงไหน ถ้าเรารู้เลขโฉนดเราก็จะเข้าไปหาใน Google ในเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ได้ แต่ในส่วนของพื้นที่สิ่งปลูกสร้างก็เป็นตัวแปรหนึ่งเหมือนกัน ก็คือขนาดกว้างคูณยาวของเขาเนี่ยกี่เมตร เราจะหาพื้นที่รวมของสิ่งปลูกสร้าง เพื่อที่จะมาคิดราคาประเมิน โดยราคาประเมินกรมธนารักษ์เป็นผู้กำหนดไว้แล้ว ก็คืออาคารพาณิชย์ตึกแถวจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตารางเมตร เอาจำนวนตารางเมตรของตึกคูณด้วยราคาประเมินที่กรมธนารักษ์กำหนด มันก็จะได้ราคาประเมินของตึก เอามาหักด้วยค่าเสื่อม ค่าเสื่อมก็ดูจากตารางกรมธนารักษ์เช่นกัน อายุตึก ยี่สิบ ปี ค่าเสื่อมก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาหักออก พอหักออกแล้วก็จะเหลือยอดของราคาประเมินของสิ่งปลูกสร้างนะคะ หลังจากนั้นก็เอาราคาประเมินของที่ดินที่เราคิดได้ เอาราคาประเมินที่ดินบวกกับสิ่งปลูกสร้าง สิ่งปลูกสร้างอย่าลืมนะคะว่าต้องหักค่าเสื่อมราคาก่อน เสร็จแล้วก็มาคิดอัตราภาษี โดยอัตราภาษีเราจะดูตามเรทที่ถูกกำหนดขึ้นไว้นะคะ ก็ดูว่าราคาประเมินที่ดินบวกสิ่งปลูกสร้างอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ในเรทไหนในตารางของอัตราภาษีนะคะ เราก็จะได้ละตัวภาษี สับสนไหมคะ เข้าใจไหม ถ้ายังรู้สึกว่าสับสนฟังแล้วงงๆ ไม่เป็นไรค่ะ ลองมีกรณีของคุณเข้ามาก็ได้ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา คิดคำนวณหาคำตอบกันนะคะ เราอยากให้ทุกท่านมีความรู้เรื่องภาษีตัวนี้ไปด้วยกัน เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราได้มีการลองเขียนให้เห็นกันเป็นตัวเลขเลย ว่าในกรณีที่ท่านนี้คอมเมนต์เข้ามานะคะ ถ้าเปลี่ยนจากภาษีที่ดิน เอ่อ เป็นจากภาษีโรงเรือนและที่ดิน เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้ว ท่านนี้จะเสียภาษีของอาคารหลังเนี้ย อาคารพาณิชย์ห้องเนี้ยเท่าไหร่ ท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยหรือมีเคสที่ตัวเองแบบยังข้องใจอยู่ เขียนเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป แล้วเดี๋ยวบิ๊กจะมาหาคำตอบให้ แล้วเราจะมาลองเป็นกรณีศึกษามาเขียนกันแบบเนี้ย เพราะว่าบางทีการพูดอย่างเดียวมันจะทำให้เราต้องนึกเอาแล้วมันมองไม่เห็นภาพ แต่ถ้าเรามาเขียนเป็นตัวเลขคิดกันเห็นเห็นอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ บิ๊กหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็จะพยายามหา ข้อมูลรายละเอียดดีๆ ความรู้ แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจไปด้วยกันในส่วนของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันนะคะ เชิญนะคะท่านใดที่มีกรณีของท่านเอง อยากจะให้ลองช่วยคำนวณดูซิว่าท่านมีที่ดินหนึ่งแปลง มี ลักษณะการใช้ประโยชน์อย่างไร ท่านบอกมา inbox มาก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น case study กันมาดูกัน เผื่อท่านจะได้พอจะทราบคร่าวๆว่า ทรัพย์สินของท่านไม่ว่าจะเป็นที่ดิน สิ่งปลูกสร้างอาคารพาณิชย์บ้าน คอนโด ท่านจะเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้อย่างไรเท่าไหร่ เรามาเตรียมตัววางแผนในการ แบ่งสรรปันส่วนของเงินที่เราจะต้องมาเสียภาษีตัวนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ที่นั่งฟังนั่งดูแล้วก็มาติดตามคลิปของบิ๊กนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สบาย by biggy ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ